กลับมาช่วงสุดท้ายของฟ้าวันใหม่ครับพี่เบิ้ม
ครับ ฮะไปดูเรื่องเจียวจ้าวกันของบรรดาทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะครับเพราะว่าเราจำได้หลังจากที่มีปัญหานะครับว่าท่านทูตนะครับท่านผู้ช่วยทูตท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีกลาโหม
ครับ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
เอ่อเออขอไป ต่างประเทศครับขออภัยฮะ
เดินทางเข้ามาไทย
ครับ
แล้วก็ให้คุณยิ่งลักษณ์เข้ามาพบ
ฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็ไปพบคุณอภิสิทธิ์
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ไปพบท่านรองนายกรัฐมนตรีของไทยเรา
ครับ ฮะ
แล้วหลังจากนั้น ผู้ช่วยรัฐมนตรีคนนั้นเนี่ย
ครับ
ก็ไปบรรยายที่จุฬา
ครับ
แล้วก็เนื้อหาสาระในการพูดเนี่ยก็เป็นการก้าวล่วงกิจการภายในของประเทศไทย
ครับ
ให้เลิกกฎอัยการศึกแล้วก็แสดงความเห็นว่าการถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์การดำเนินคดีอาญาของคุณยิ่งลักษณ์
ฮะ ครับ
เป็นเรื่องทางการเมืองหรือไม่
ฮะ
ในทำนองนี้
ครับ
อ่า
ทางกรรมาธิการต่างประเทศของสภานิติบัญญัติแห่งชาติซึ่งถือว่าเป็นองค์กรที่ถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
ได้รับผลกระทบเรื่องนี้นะครับก็เลยมีมติให้เชิญ คุณแพทริกเมอร์ฟี่อุปทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนี่แหละนะครับมาชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการการต่างประเทศของสนชในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้คุณชูเกียรติรัตนชัยชาญโฆษกกรรมาธิการการต่างประเทศของสนชออกมาแถลงนะครับว่า ได้รับแจ้งนะครับจากทาง สถานทูตนะครับผ่านกระทรวงการต่างประเทศของไทยว่าอุปทูตสหรัฐไม่สะดวกในการที่จะเดินทางมาชี้แจงต่อสนช เขาอ้างว่าติดขัด ต่อระเบียบปฏิบัติที่จะให้อุปทูตปรากฏตัวนะฮะ
ครับ
ซึ่งกรรมาธิการต่างประเทศก็รับทราบและเข้าใจดีและคงไม่มีการเชิญมาอีกนะครับ ซึ่งการเชิญของกรรมาธิการต่างประเทศครั้งนี้เราต้องการเชิญมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมาพูดคุยกันเท่านั้นเหมือนที่เราเคยทำปกตินั่นแหละเราก็เชิญทูตนิวซีแลนด์นะครับที่มีไอ้ต้งไอ้ตั้งอยู่ด้วยเนี่ยนะฮะเชิญทูตออสเตรเลียหรือเชิญทูตฮังการีนะครับก็เป็นการปฏิบัติกันตามปกติ
อ๋อเคยเชิญทูตของประเทศอื่นๆมาอยู่แล้ว
มาเขาก็มา
มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกัน
ถูกต้องฮะเออ
อืม
อันนี้ในฐานะกรรมาธิการการต่างประเทศสนชนะ
ครับ
มีเกียรตินะฮะ
อืม
เทียบเท่ากระทรวงการต่างประเทศของไทยเลยนะ
ครับ
นะครับแต่ว่าทูตของสหรัฐเนี่ยนะอุปทูตท่านนี้ไม่มาก็แล้วแต่เขานะครับสถานทูตเขาก็ไม่ได้ชี้แจงนะครับว่าจะมาหรือไม่มาเหตุผลประการใดแต่ว่ายืนยันแล้วว่าเขาไม่มาเราก็จะไม่เชิญไปอีกนะทีนี้มันก็มีปัญหาต่อเนื่องมาเพราะว่าในเช้าวันนี้ก็มีข่าวว่าเราจะมีการฝึกคอบบ้าโกใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
เวลาเวลาเปิดก็ประมาณ สิบโมงเช้าที่โรงเรียนเตรียมทหารนครนายกนะครับโดยฝ่ายไทยก็จะมีพลเอกวุฒินันท์ลีลายุทธรองผบสสเป็นประธานนะครับนี่ก็มีรายงานข่าวออกมาจากหนังสือพิมพ์ต่างประเทศนะครับโดยหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์นะครับมีรายงานของนายเครกวิทล็อกผู้สื่อข่าวประจำกระทรวงกลาโหมและด้านความมั่นคงแห่งชาตินะครับโดยบอกว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐนะครับที่เข้าฝึกคอบบ้าโกในครั้งนี้นะครับ หลังจากมีการรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับหลังยึดอำนาจแล้วนี่บารักโอบามาได้ระงับการช่วยเหลือทาง ทหารมูลค่าประมาณ สี่จุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ยกเลิกการฝึกระดับเล็กๆและระงับการแลกเปลี่ยนระหว่างกองทัพสหรัฐกับกองทัพไทยนะครับโดยจอห์นแครีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเคยกล่าวตำหนิการรัฐประหารไว้ด้วยแม้สหรัฐจะให้คุณค่าต่อพันธมิตรอันยาวนานกับประชาชนคนไทยก็ตามแต่การรัฐประหารจะเพิ่มความยุ่งยากต่อสัมพันธภาพระหว่างไทยและสหรัฐโดยเฉพาะกับกองทัพไทยนะครับแต่ก็มี รายงานนะครับเป็นคำแถลงของ เมลิซา ซิวินีนะครับโฆษกหญิงประจำสถานทูตสหรัฐก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ของสหรัฐตัดสินใจเดินหน้าการฝึกคอบบ้าโกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับโดยเปลี่ยนการให้ความสำคัญและก็ลดระดับลงเนื่องจากกองทัพขับไล่รัฐบาลพลเรือนโดยการฝึกปีนี้จะเน้นการฝึกเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการบรรเทาภัยพิบัติส่วนการฝึกสะเทินน้ำสะเทินบกระดับใหญ่จะถูกยกเลิกไปแต่เธอยอมรับว่ายังจะมีการฝึกซ้อมด้วยกระสุนจริงโดยจำนวนสหรัฐทหารสหรัฐที่จะเข้าร่วมในการฝึกครั้งนี้ สามพันหกร้อย นายนะครับจากเดิมนะครับปีที่แล้ว สี่พันสามร้อย นายนะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวออกมาซึ่งจะมีการเปิด
ครับ
เช้าวันนี้ สิบโมงเช้านะครับ
ทหารสหรัฐลดกำลังไม่เป็นไรครับ
ฮะ ครับ
นี่บิ๊กสวนสยามคาด
ฮะ
ดิสนีย์เล็งมาลงทุนในไทย ห้าถึงสิบ ปีนี้
ฮะ
เอาสวนสนุกมาแทน
ดิสนีย์แลนด์เนี่ยนะ
ดิสนีย์นี่
ฮะ
คุณชัยวัฒน์เหลืองอมรเลิศ
ครับ
ประธานกรรมการบริษัทซิตี้วอล์กผู้บริหารสวนน้ำสวนสนุกสวนสยาม
ฮะ ฮะ
เปิดเผยว่า ห้าถึงสิบ ปีนี้
ครับ
ทางดิสนีย์เล็งว่าจะมาลงทุน
ฮะ
ลงทุนสวนสนุกในประเทศไทย
เอาต่อไปก็ไม่ต้องบินไปฮ่องกงไม่ต้องบินไปญี่ปุ่นดิใช่ไหมฮะ
แน่ ฮะ
บ้านเราก็จะมีดิสนีย์เหรอฮะ
ฮะ
บ้านผีสิงนี่มันมีผีจริงๆไหม
ครับทหารอเมริกาไม่มาไม่เป็นไร ไม่ต้องมาเอาดิสนีย์มาแทนนี่ เตรียมเล่นเลยพี่เบิ้มเตรียมเลยพาลูกไปเล่นได้
ได้ ฮะ ได้ฮะพี่ไปเล่นเองนั่นแหละแต่ทีนี้เนี่ยพอพอเราเชิญกรรมาธิการต่างประเทศเชิญ
อ่า ครับ
ทางท่านอุปทูตมาท่านไม่มานะฮะปรากฏว่าทางคสชนะฮะ ท่านก็จะเชิญผู้ช่วยทูตทหาร นะครับผู้ช่วยทูตทหารที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยนะอยู่ในบ้านเราเนี่ยนะครับ
ฮะ ทุกประเทศ
ทุกประเทศนะครับ มาชี้แจงทำความเข้าใจกับการทำงานของคสช.โดยมีรายงานว่าเชิญมาเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาวันพรุ่งนี้เอ้ยขอขออภัยครับวันวันพุธนะครับวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับ
ครับ วันมะรืน
ครับก็เชิญมาที่นะครับโดยมีพลโทสุภกรสงวนชาติสอนละไกนะครับรองเสนาธิการทหารบกก็จะเป็นประธาน ทำความเข้าใจนะครับก็จะเชิญมาที่กองบัญชาการกองทัพบก
อืม
ก็คงจะมากันหมด
ครับ
นะครับผู้ช่วยทูตทหาร
อ่า
เขาเข้ามาอยู่แล้วนะเขาไม่เจียวจ้าวเนี่ยทหารนะ
ครับ อ่ะ
นะฮะ
ของเราตอนนี้ก็ หนุ่งหนิงกับทางจีน
ครับ
เดี๋ยวจะมีความคืบหน้าเรื่องจีนด้วยนะครับ
อ่าตอนนี้ก็ไปเปิดปลาดิบกับญี่ปุ่นก่อนใช่ไหม
ครับ
อ่า
ล่าสุดนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช
ครับ
พร้อมคณะนะครับได้เดินทางไปถึงญี่ปุ่นเรียบร้อยนะครับ
ครับ
แล้วขณะนี้คงอยู่ระหว่างการปฏิบัติภารกิจการพบปะกับนักลงทุนกับตัวแทนรัฐบาลนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับเนี่ยฮะบรรยากาศ
ฮะ อ่า
เมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับเวลาประมาณ
ครับ
แปดนาฬิกาห้าสิบนาที
ครับ
ตามเวลาท้องถิ่นนะครับ
ฮะ
พลเอกประยุทธ์เดินทางไปกับคณะรัฐมนตรีบางส่วน
ครับ
พร้อมทั้งภริยานะครับก็คือรองศาสตราจารย์นราพรจันโอชา
ฮะ ครับ
คณะรัฐมนตรีที่เดินทางไปด้วยเช่นพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ ฮะ
พลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ครับ
อันนี้ก็ต้องไปเพราะว่าจะคุยเรื่องรถไฟด้วยนะฮะ
ฮะ
คุณกอบการกาญจนะคุณกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
ครับ อันนี้ไปดึงนักท่องเที่ยวลงมาบ้านเรา
ถูกต้องครับ
ฮะ
ก็ต้องไปด้วย
ครับ
เดินทางไปเยือนญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการระหว่าง แปดถึงสิบ กุมภาพันธ์นะครับ
ครับ
ตามคำเชิญของชินโซอาเบะ
ฮะ
นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น
ครับ
เพื่อผลักดันความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างไทยกับญี่ปุ่น มีกำหนดการเดินทางเนี่ยนะครับภารกิจเนี่ย
ครับ
สำคัญสำคัญนะครับทั้งนั้นนะครับเช่น
ฮะ ครับ
การเข้าเฝ้ามกุฎราชกุมารนารุฮิโตะ การหารือทวิภาคีกับนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น
ครับ
ประเด็นหารือเนี่ยนะครับความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจการพัฒนาระบบราง
ครับ
การพัฒนาโครงสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย
ครับ
อันนี้ญี่ปุ่นเขาอยากจะมาลงทุนอยู่แล้ว
ฮะ
การเพิ่มมูลค่าการส่งออกสินค้าไทยสู่ญี่ปุ่น
ครับ
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีจะได้หารือกับกลุ่มมิตรภาพรัฐสภาญี่ปุ่นไทย
ครับ
พบปะหารือกับภาคเอกชนของญี่ปุ่น
ฮะ
อย่างเช่น ประธานและผู้บริหารระดับสูงของสมาพันธ์ธุรกิจญี่ปุ่นที่กรุงโตเกียวประธานและผู้บริหารระดับสูงขององค์กรเศรษฐกิจที่สำคัญในเขตคันไซที่นครโอซาก้า
ครับ ฮะ ครับ
รวมถึงประธานและผู้บริหารระดับสูงของบริษัทต่างๆในญี่ปุ่นโดยเฉพาะบริษัทรถยนต์อย่างเช่น
ฮะ
Honda
อ่า
รวมไปถึงมิตซุยนะครับ
มิตซุยฮะ
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีจะเป็นสักขีพยาน
ครับ
ในการลงนามเอกสารสำคัญสองฉบับครับพี่เบิ้ม
ครับ
ก็คือบันทึกแสดงเจตจำนง
ฮะ
หรือ เอ็ม โอ ไอ นะครับ
ครับ
บันทึกแสดงเจตจำนงเกี่ยวกับความร่วมมือในการพัฒนาระบบราง
ครับ
โดยระบุเส้นทางที่มีความสำคัญลำดับต้นที่สองฝ่ายจะร่วมมือพัฒนา
ฮะ
และยกระดับกลไกการทำงานระบบรางไทยญี่ปุ่นเป็นระดับรัฐมนตรีเพื่อแสดงเจตนารมณ์ทางการเมืองโดยให้รัฐมนตรีคมนาคมของทั้งสองฝ่ายลงนามและบันทึกความร่วมมือ
ครับ อืม ครับ
มีทั้งบันทึกแสดงเจตจำนง
ฮะ
และบันทึกความร่วมมือหรือว่า
ครับ
เอ็ม โอ ซี บันทึกความร่วมมือ
ฮะ ครับ
เกี่ยวกับความร่วมมือในการส่งเสริมธุรกิจไทยในญี่ปุ่น
ฮะ
ญี่ปุ่นในไทย
ครับ
และความร่วมมือทางธุรกิจระหว่างกันในประเทศที่สาม
ครับ
ระหว่างเจโทรกับคณะกรรมการร่วมสามสถาบันภาคเอกชน
ฮะ
คือกกรของไทยเรานะครับ
ครับฮะ
และเยี่ยมชมศูนย์ควบคุมและทดลองนั่งรถไฟความเร็วสูงชินคันเซ็น
อืม โอ้
นี่
อันนี้ก็คือที่น้องสันติสุขพูดมานี่ก็คือภารกิจของวันที่เก้าคือวันนี้
ครับ
คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเร็วกว่าเราประมาณสองชั่วโมงตอนนี้เขาก็ประมาณเกือบเกือบจะสิบโมง
ครับ
เก้าโมงประมาณเก้าโมงสี่สิบห้าสิบนาทีนะฮะ
อ่า
แล้วก็พอภารกิจวันนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยหมดวันพรุ่งนี้ก็จะไปฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับสถานีรถไฟโตเกียวแล้วก็รถไฟสายต่างๆนะครับจากนั้นเวลา สิบนาฬิกาเนี่ยนะครับท่านนายกและคณะก็จะทดลองนั่งรถไฟความเร็วสูงชินคันเซ็นนะครับออกจากสถานีโตเกียวไปยังนครโอซาก้านะครับ
ครับ
แล้วก็พอตกเที่ยงปุ๊บองค์กรเศรษฐกิจห้าแห่งในเขตคันไซก็ได้แก่สมาพันธ์เศรษฐกิจคันไซหอการค้าและอุตสาหกรรมโอซาก้าหอการค้าและอุตสาหกรรมเกียวโตหอการค้าและอุตสาหกรรมโกเบและสมาคมผู้บริหารเขตคันไซก็จะร่วมเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวันแก่นายกและคณะครับ
ครับ
นะฮะ
นี่ก็คือไปงาน
นี่คือภารกิจ
ของบ้านของเมืองเท่านั้นนะฮะ
ครับ
อันนี้น่าสนใจมาก
ครับ
ส่วนเรื่องไทยกับจีนนะครับกรณีที่ไปเจรจาเรื่องรถไฟความเร็วปานกลาง
ฮะ
หนึ่งร้อยหกสิบ
ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
เส้นหนองคายโคราชแก่งคอยมาบตาพุธ
ฮะ ครับ
แล้วก็แก่งคอยลงมากรุงเทพ
ฮะ
อันนี้เบื้องต้น อันที่คุยยังไม่ลงตัวตอนนี้ก็คือรูปแบบในการลงทุน
ฮะ ครับ
และอัตราเงินกู้ที่จีนจะให้กู้
ดอกเบี้ย ฮะ
อัตราดอกเบี้ยนะครับจีนเสนอมาระหว่าง
ครับ
สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ไทยบอกว่ามันแพงไป
เยอะไปอืม
แล้วไทยเราเนี่ยเตรียมเลยบอกว่าถ้าคุยกันไม่ลงตัวเนี่ยอาจจะกู้บางส่วน
ครับ ครับ
ให้มันเป็นไปตามเงื่อนไขเท่านั้น
ฮะครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะหาแหล่งเงินกู้อื่นที่อัตราดอกเบี้ยถูกกว่า
ครับ
คุณกรณ์จาติกวณิชนะครับแสดงความเห็นเรื่องนี้
ฮะ
รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว บอกว่าเราอยากเห็นการดำเนินการโดยเร็วในโครงการรถไฟเชื่อมกับจีนที่หนองคาย
ครับ ฮะ
แต่ผมมองว่าเป็นข่าวดีที่มีรายงานข่าวว่ามีการสะดุดในการเจรจาระหว่างไทยกับจีนต่อเงื่อนไขการกู้เงินเพื่อลงทุนในรถไฟความเร็วสูง
ครับ ครับ
สะท้อนให้เห็นว่าข้าราชการกระทรวงการคลังยังทำหน้าที่ปกป้องผลประโยชน์ของไทยได้ดี
ครับ
ไม่ได้ยอมเขาไปทุกเรื่อง ซึ่งปัญหาที่ทำให้สะดุดก็คืออัตราดอกเบี้ยที่จีนเสนอ และเงื่อนไขของจีนที่ต้องการให้จีนรับผิดชอบในทุกขั้นตอนของโครงการ
ครับ
รวมถึงการบริหารรถไฟด้วย
อืม
ผมว่าทางจีนอาจสบายเกินไป
ครับ
รถไฟก็ได้ขายงานก่อสร้างก็ได้ทำเงินก็ไม่ต้องลงแถมได้เก็บดอกเบี้ยจากเราอีก
ครับ ฮะ
วันนี้ไทยเราควรเจรจาให้เป็นการร่วมลงทุนตามแนวบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู เดิมที่เราเคยเจรจาไว้กับจีน
ครับ
วิธีการคือไทยใช้เส้นทางรางเป็นทุน
ครับ
จีนลงเงินและสองประเทศร่วมกันถือหุ้นในบริษัทที่มีสัมปทานเดินรถและบริหารโครงการ
ครับ ฮะ
การกู้เงินเป็นการกู้โดยบริษัทร่วมทุน แทนที่จะเป็นการกู้โดยรัฐไทย การกู้เงินมาลงทุนนั้นง่ายกว่าเพราะไม่ต้องเหนื่อยเจรจาเงื่อนไขอะไรมากแต่ความเสี่ยงตกอยู่ที่เรา
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ทั้งๆที่ฝ่ายจีนได้ประโยชน์มหาศาล
ครับ
ในแง่รายได้จากของที่ขายให้กับเรา
ครับ
และในทางยุทธศาสตร์ที่สามารถเชื่อมผ่านเราสู่อาเซียนได้อันนี้จีนก็ได้ประโยชน์ด้วย
ครับ
การเอาง่ายไว้ก่อนมักซ่อนภัยไว้ภายหลังอันนี้คุณกรณ์เตือนนะครับแต่โดยทิศทางหลักก็คือสนับสนุน
อืม ฮะ
เรื่องของการสร้างระบบรางเชื่อมต่อกับจีนเนี่ยเส้นนี้
ครับ
มันเป็นเส้นที่เคยศึกษากันไว้แล้วและมีความคุ้มค่าสูง
ครับ อืม
แต่ติดอยู่ตรงเงื่อนไขตอนนี้และที่มันติดขัดอยู่ตอนนี้สะท้อนว่ากระทรวงการคลังเนี่ยยังปกป้องผลประโยชน์ของไทยเราอยู่
ฮะ ครับ
ไม่ได้ยอมตามจีนเข้าไปหมดนะครับ
ฮะ
ส่วนแนวทางที่คุณคุณกรณ์เสนอเนี่ยจะทำได้แค่ไหนยังไงเนี่ย ทางรัฐบาลก็น่าพิจารณานะฮะ
ครับ
เรื่องของการตั้งบริษัทร่วมทุนขึ้นมาเพื่อบริหารโครงการ
ฮะ
แบบนี้เนี่ยข้อดีก็มีก็คือความเสี่ยงจะไม่ได้อยู่ที่ไทยเราฝ่ายเดียว
ฮะ ครับ
จีนก็เข้ามาแบ่งรับความเสี่ยงด้วยตามสัดส่วนหุ้นที่ถือ
ครับ
แต่ข้อเสียก็คือเราก็อาจจะเสียอิสระบางส่วนไป
อืม
เว้นแต่ว่าเราถือหุ้นเสียงข้างมากอยู่
ครับ
นะครับแต่คำถามก็คือว่า
ฮะ
ของแบบนี้จีนเขาก็ต้องยอมด้วย
ครับ
นึกออกใช่ไหมฮะ
ฮะ
มันก็ต้องหาจุดลงตัวกันได้อะเพราะแน่นอนโลกนี้ไม่มีอะไรฟรี
ครับ
จีนเขาก็ต้องการผลประโยชน์ไทยเราก็ต้องการผลประโยชน์
ฮะ
อ่ามันก็ต้องคุยกันหาจุดที่ลงตัว
ครับ
นะครับ
ลงทุนเพื่อพัฒนาประเทศชาติก็ลงทุนไปเถอะนะฮะไม่ใช่ลงทุนเพื่อโกงนี่
ฮะ
อ่า
ส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยไปที่ญี่ปุ่นแล้วก็ไปจนถึงวันที่สิบเอ็ด
ก็ ครับ ครับ
การเดินทางกลับของพลเอกประยุทธ์และคณะเนี่ยจะเจอปัญหาเหมือนที่เขาเจอกันวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไหมฮะพี่เบิ้ม
อ๋อของการบินไทยนั่นเหรอฮะการบินไทยเนี่ยโอ้โหเรื่องของพนักงาน
เรื่องสัมภาระอ่ะ เกิดอะไรขึ้นฮะ
loader
เออเออเอาสั้นๆ
พนักงาน loader การบินไทยเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าอยากรู้เรื่องการบินไทยเนี่ยขออนุญาตนะครับโฆษณานิดนึงนะฮะไปอ่านหน้าสองแนวหน้าวันนี้
ครับ
นะครับจดหมายจากคนการบินไทยนะครับ คุณประชาไทยเขียนไว้ก
เหรอ็ฮะ
จะทราบเรื่องภายในการบินไทยอย่างดีนี่เป็นตอนที่สองแล้วนะฮะแต่ว่าเหตุเกิดวันที่เจ็ดนะครับปรากฏว่าพนักงาน
ครับ
loader ของการบินไทยคือการบินไทยเนี่ยเขาจ้าง outsource ไง
ครับ
นะฮะก็คือ outsource ก็คือบริษัท K Catering นะฮะเข้ามาเป็นพนักงาน loader ปรากฏว่าพนักงาน loader กะดึกนะครับ ที่จะเข้าเวรสามทุ่มเนี่ยนะครับก็ไม่มาแล้วกะก่อนหน้านี้พนักงาน loader ก็กลับบ้านหมด
ครับ
เพราะว่าไม่พอใจเป็นการ strike นะครับ strike แล้วก็เกิดบบโกลาหลเลยเนื่องจากว่าไม่มีคนขนกระเป๋าขนภาระสัมภาระขึ้นเครื่องลงเครื่องนะฮะ
ครับ
ทำให้เกิดปัญหาแล้วก็ เครื่อง delay ไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วก็ทางการบินทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยการบินไทยเนี่ยนะฮะเขาก็แก้ปัญหาด้วยการนะครับให้พนักงานการบินไทยบางส่วนนะครับ หรือว่าขอ loader จากบริษัทอื่นซึ่งเป็น เอาซอร์สเนี่ยครับมาช่วยแต่ก็ไม่พอนะครับก็ไปขอกำลังจากทหารอากาศมาอีกประมาณเจ็ดสิบนายนะครับแต่มันก็ไม่เพียงพออยู่ดีนะครับเนื่องจากว่ามันต้องใช้พนักงานกะปกติเนี่ยใช้พนักงานไปประมาณสัก ร้อยกว่าแต่ได้มาเจ็ดสิบนะครับก็ทำให้การโหลดกระเป๋านี่มีปัญหา ล่าสุดนะครับทางการบินไทยก็ออกมาชี้แจงนะครับโดยบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ก็เข้าสู่ภาวะปกติแล้วโดยบริษัทได้ดำเนินการจัดหาพนักงานบริษัทคู่ค้ารายอื่นนะครับเข้ามาปฏิบัติงานทดแทนก็คือว่าเอาเอาเอาซอสรายอื่นนะฮะเข้ามาแทนนะครับกับเอาซอสเคแคทเทอริ่งเนี่ยที่เขาประท้วง
ครับ
strike เนี่ยนะฮะแล้วก็พนักงานที่หยุดงานเนี่ยนะครับ คือตั้งแต่เวลาบ่ายสองแล้วของเมื่อวานนี้ก็เริ่มกลับมาทำงานได้ตามปกติเรื่องที่เกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยทางการบินไทยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ครับ
และได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงทีนะครับแต่ทีนี้เนี่ยกรณีที่มีการ strike แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับบริษัทซึ่งเป็น outsource เนี่ยทางการบินไทยก็ต้องเตรียมแผนการแก้ไขเอาไว้เพราะว่าคือล่าสุดนี่ทางการบินไทยจ้างนะครับจ้าง
อืม
catering ซึ่งเป็น outsource เนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามบริษัทนะครับมีบริษัท จี พี เอส หรือ เจ พี ราชาโยกหรือ อาร์ วาย นะครับแล้วก็จะมีบริษัทก็คืออีกบริษัทหนึ่งก็คือ Wingspan ทั้งสามบริษัทนี้เป็น outsource คอยโหลดของโหลดอาหารโหลดอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาเรียกว่า loader เนี่ยนะครับขึ้นเครื่องนะถ้าหากว่า outsource เหล่านี้เขา strike เนี่ยนะฮะการบินไทยไม่สามารถทำอะไรได้เลย
ครับ อ๋อไปจ้างเอาซอส
ว่าจ้างข้างนอกมาทำไง
อืม
ต่อไปการบินไทยต้องแก้ปัญหาแล้วแหละ
ก็ไล่มันออกสิฮะ
เพราะ
แสดงว่าทิ้งงานไง
ใช่ทิ้งงานก็ต้องไล่ออกให้หมดเลยเสร็จแล้วการบินไทยต้องเอาคนของตัวเองเนี่ยมาทำเอง
เออ หรือไม่ก็จ้างเจ้าอื่นก็ได้ถ้าจะยังเอาซอสอยู่อ่ะ
ครับ ฮะ
เออแต่ท่านต้องหาหลักประกันถูกไหมฮะ
ครับใช่ฮะ นี่คือปัญหาของการบินไทยอีกหนึ่งปัญหาไงนะครับที่ทำให้ผู้โดยสารเขาเดือดร้อน
อืม ครับแต่แก้เรียบร้อยใช่ไหมฮะทุกวันนี้ไม่มีปัญหาแล้ว
บางที เขาบอกว่าแก้แล้วแต่ว่าคนยังไม่ครบไงคือหมายถึงว่าเอาบริษัทอื่นมาชดเชยแต่มันไม่ครบไง
อ๋อ แสดงว่ามันยังช้าอยู่ตอนนี้
ยังช้าอยู่
อ๋อ
สมมุติว่า ในคืนหนึ่งเนี่ยต้องการต้องการพนักงาน loader ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
ตอนนี้ได้มาแค่เจ็ดสิบคนนะ
เพราะฉะนั้นประโยชน์ที่ผู้บริโภค
ฮะ
จะได้เดี๋ยวก็ลดลงหมายถึงว่ามันจะช้าลง
ลดลง มันจะช้าลงมันจะมีการ delay ไง
โอ้ตายแล้ว
นะฮะเพราะว่าไม่มีคนหลงคนโหลดไง
ครับ
เดี๋ยวว่าต้องอีกหน่อยปุ๊บกับต้องกระตังต้องมาโหลดของขึ้นเองอ่ะ นะฮะ
<laughs> ไม่ใช่รถทัวร์เลยฮะไม่ใช่รถทัวร์แล้ว
ฮะ รถทัวร์เจ๊เกียวเหรอพี่ว่าจะเป็นแบบนั้นแหละต่อไปเนี่ยนะฮะต้องแก้ไขนะครับเพราะว่ากำลังจะฟื้นฟูกิจการอยู่นะการบินไทยอันไหนที่เป็นปัญหาท่านก็ตัดทิ้งไปถูกไหมฮะ
ครับ ถึง ครับ มันจะเกี่ยวข้องกับความสามารถในการแข่งขันของการบินไทยด้วย
แน่นอน
นะครับอ่ะทิ้งท้ายกันนะครับเดี๋ยวจะไม่มีเวลาซะก่อนเรื่องเกี่ยวกับพี่น้องชาวสวนยางนะครับ
นะครับ ครับ
วันนี้มีบทความที่น่าสนใจนะฮะ
ฮะ
คือคุณที่คำพรศรีจันทร์เนี่ยเขียนไว้ในกรุงเทพธุรกิจ
ครับ
ว่าด้วยเรื่องเหลือบบนหลังชาวสวนยาง
นะ
ฝากไปยังคนที่มีอำนาจหน้าที่นะครับคุณที่คำพรเนี่ยมีข้อมูลมาบอกว่า
ฮะ
ตอนนี้มันมีเหลือบที่หากินก็คือมีการ เข้าไปหากินกับการกว้านซื้อยางจากชาวสวนยางโดยกดราคาเกษตรกร
โอ้
ยางแผ่นเนี่ยซื้อแค่ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบแปด บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เอาไปขายต่อที่ตลาดกลางที่ราคามันอยู่ที่หกสิบสามบาทอ่ะ
ฮะ ฮะ
อ่าแต่
กำไรยี่สิบบาทเลยเหรอ
แต่ไปกดราคาจากเกษตรกรไง
โอ้
แต่ปัญหาก็คือว่าถามว่าเกษตรกรเนี่ยทำไมให้เขากด
ฮะ
ก็เพราะว่าไอ้กลุ่มนี้นะครับเข้าไปซื้อจากชาวสวนยางแล้วเนี่ยก็ไปขายตลาดกลาง
ครับ
ก็ขายได้เลยสะดวกโยธินมาก
อืม
แต่คนอื่นถ้าจะเอาไปขายบ้างเนี่ย
ครับ
ที่คุณทิกพรเขียนไว้ก็คือว่ามันมีการเหมือนกับว่าสกัดอะ
ครับ
ทำให้ไม่ได้รับความสะดวกในการผ่านเข้าไปขาย
ฮะ
อ่าเนี่ย อันนี้เนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นการกระทำซึ่งอุกอาจนะครับถ้าเป็นจริงนะครับ
ครับ
อันนี้ฝากไปตรวจสอบด้วยนะครับ
ฮะ
อ่าแล้วก็ที่ทางรัฐบาลกำลังทำอยู่ก็เช่นเพิ่มจุดรับซื้อน้ำยางดิบเพิ่มจุดรับซื้อยางแผ่น
ครับ อืม
อ่าแล้วก็เข้าไปซื้อ น้ำยางดิบโดยตรงเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็จะแก้ปัญหาว่าราคาน้ำยางดิบมันไม่ขยับขึ้นตามราคายางแผ่น
ครับ
อันนี้ทางรัฐบาลเขาจะแก้แล้วนะครับรวมไปถึงการเพิ่มจุดรับซื้อด้วยเพื่อให้มันรับกับฤดูเปิดเปิดกรีดยางฤดูใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ทางรัฐบาลเนี่ยก็ตั้งใจดีที่จะแก้แต่ถ้าเกิดมีเหลือบแบบนี้เนี่ยต้องเข้าไปจัดการด้วย
ครับ
ไม่งั้นประโยชน์ก็จะไปไปถึงมือชาวสวนยางอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ
อ่า ฮะแล้วก็มีข่าวว่าคุณเพิกเลิศวังพงศ์นะครับอดีตประธานชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนยางบอกว่าจะมีการประชุมกันในวันนี้นะครับอ๋ออ๋อขอขอไปวันพรุ่งนี้สิบกุมภาพันธ์นะครับเรื่องมาตรการการช่วยเหลือต่างๆของทางรัฐบาลเขา
ครับ ครับ
ฮะ
อ่ะ
ครับนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวเช้าฟ้าวันใหม่ของเรานะครับช่วงแรกช่วงที่สองช่วงต่อไป
หมดเวลาแล้วฮะ พบกับคุณวิทยเยนมุตตมระ
ครับ
คุณถนอมอ่อนเกียรติพล
ครับ
เจาะประเด็นสำคัญสำคัญ
ครับ
นะครับ
เช้าวันนี้น้องสันติสุขผมเบิ้มประชาไทยและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ